สวัสดีครับ หลังจากคราวที่แล้วนะ ได้เปิดกล่อง review เนี่ยฮะ Mi 11 Lite ไปแล้วนะครับ คราวนี้ก็เลยจะมาพูดถึง คราวที่แล้วก็พูดถึงกล้องไปนิดนึงเนาะ แต่วันนี้จะมาพูดละเอียดมากกว่านั้นครับ และข้อดีอันหนึ่งของมันนะ คือพี่เคยแนะนำแอปนะสำหรับ cap screen หน้าจอเป็น record วิดีโออะไรเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วย ก็จากนี้ไปนะ ไม่ต้องใช้แอปนั้นอีกแล้ว เพราะว่านี่ครับใน Xiaomi เนี่ยครับ มันจะมีนี่ฮะ Screen Recorder มันมีตัว Screen Recorder ก็สามารถปึ๊บกดแล้วก็มันก็จะโชว์ขึ้นมาเลยชึบนะครับข้างล่างเนี่ย เขียนว่า Start เนี่ยแค่เรากดปุ่ม Start ปุ๊บ มันก็จะ Record ให้เลย เจ๋งวะ ทีนี้ลองมาดูว่าในกล้องถ่ายรูปในแอปถ่ายภาพของ Mi 11 Lite เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้าง พอเข้ามาในแอปถ่ายภาพนะฮะ หลักๆมันมีตั้งแต่ More นะครับไอตัว More เนี่ยเป็นอะไรที่แบบ มีเยอะมากเลยฮะตั้งแต่เป็น Night Mode นะฮะแล้วก็ 64M นะฮะ 64M ก็คือ 64 ล้านอะ64 ล้านพิกเซลนะฮะแล้วก็ Short Video ก็สำหรับการถ่ายวิดีโอสั้นนะครับ มี Panorama มี Document นะครับ มี Vlog มี Slow Motion Time Lapse Dual Video นะครับ มี Movie Effect นะฮะ มี Long Exposure มี Clone แล้วก็มีอันสุดท้ายเป็นตัว Edit ให้แบบเยอะมาก เยอะจริง และไอ้ที่น่าสนใจนะมันก็น่าสนใจหมดทุกอันนะเดี๋ยวคราวหน้านะฮะอันเนี้ยขอเป็นคราวหน้านะ พี่จะมา ทดสอบในแต่ละอันนะ อย่าง Night Mode อะไรเงี้ย ไปถ่ายภาพกลางคืนนะครับ แล้วก็ Panorama ธรรมดาแล้วมั้ง Panorama เนาะ อันที่น่าสนใจนะ มี Time Lapse Slow Motion Dual Video นะ คือถ่าย 2 วิดีโอพร้อมกัน คือกล้องหน้ากับกล้องหลังพร้อมกันนะwork นะ แล้วก็ Long Exposure เนี่ยน่าสนใจอีกอันหนึ่ง แล้วก็โคลนก็น่าสนใจนะครับอ่ะแล้วก็มาที่ตัว อันที่ 2 เป็น Portrait นะฮะ Portrait นี่ น่าสนใจมาก เดี๋ยวคราวหน้าไป test อีกเหมือนกัน <laughs> คราวหน้าหมดเลยนะ จริงแล้ว เพราะว่าอันนี้มันแยกย่อยไปฮะ มันพูดทั้งหมดเนี่ยมันน่าจะยาวมาก ก็เลยอยากจะบอกคร่าวๆนะ ไอตัว Portrait เนี่ยฟังก์ชันแรกนะครับ ข้างบนนี้จะมีเลือกขนาดด้วย เป็น 3:4 เป็น 9:16 นะฮะ เป็น full เต็มหน้าจออะไรเงี้ย ตั้งเวลาถ่ายภาพอะไรเงี้ย 3 วิ 5 วิ 10 วินะครับ แล้วก็มี setting อันนี้ไม่เอา เราไม่เซตนะฮะ แล้วก็เป็น movie frame นะฮะ มี grid ให้ grid นี่ก็มีหลายแบบเนี่ย มีให้เลือก นะครับ หลายแบบ เห็นไหม เจ๋งปะเจ๋งมาก ก็คร่าวๆก็แบบนี้คร่าวๆไปก่อนนะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้เป็นรูปดาวเนี่ย มันเป็น beauty อ่ะ เป็นหน้าเนียนอ่ะ เป็นฟิลเตอร์หน้าเนียนนะครับ ถ่ายแล้วหน้าเนียน แล้วก็ตรงกลางนะครับ เป็นรูรับแสง มันจะโชว์เลยว่าตอนนี้ f เท่าไหร่เนี่ย ใช้ 1.2 1.4 f4 อะไรเงี้ย ข้างหลังมันจะเบลอเลยนะ มันจะเป็นภาพ portrait ที่หน้าชัดหลังเบลอ อันเนี้ยต้องไปทดสอบนะฮะ อีกอันหนึ่งตรงนี้นะครับ อันสุดท้ายก็คือเป็นเอฟเฟกต์นะครับ ก็จะเป็นพวก light leak ต่างๆนะฮะ เดี๋ยวเราไป test กันนะฮะ อันนี้มาเล่าให้ฟังก่อนนะครับ นี่แค่ portrait นะ แล้วก็มาที่ photo ฮะ ข้างล่างนี่ก็จะมี 1x ก็คือซูมนะครับ 1x 2x อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ 0.6 ก็คือเป็นเลนส์ ultra wide นะครับ ถ้าเลนส์มาตรฐานมันก็จะเป็นเลนส์ wide ก็คือ 1x นะครับ นี่ มันมี 3 เลนส์นะฮะ ฟังก์ชันข้างบนก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็จะมีสัดส่วนภาพนะฮะ เป็น1ต่อ1 3ต่อ4 9ต่อ16 แล้วก็เต็มจอ แล้วก็ตั้งเวลาถ่าย มี setting อย่าเพิ่งไปลงรายละเอียดมันนะครับ ก็จะมีตัว movie frame นะฮะ มี grid เหมือนกัน มีโหมด macro ให้นะครับ มี tilt shift ให้ แล้วก็มี burst mode อี burst mode นี่น่าสนใจ สามารถตั้งได้ไหมฮะว่า จะเอากี่ภาพนะฮะแต่ละภาพใช้เวลากี่วินาทีห่างกันอะไรเงี้ย ดีนะ ครบจริง ให้มาครบจริงนะฮะ เราลองไปถ่าย burst mode เราออก แล้วก็ใช้ full ปึ๊บ เนี่ยฮะ แล้วก็ออกจาก macro ก่อน เนี่ย มาต่อฮะ อันที่2ฟึบ อันนี้เป็น Google Lens นะฮะ Google Lens นี่คือ ถ้าเราถ่ายอะไรอ่ะ แล้วมันจะ search ภาพที่เหมือนกันอ่ะ มาให้เราดูว่า เฮ้ย ไอภาพที่เราถ่ายอ่ะ มันคืออะไรอะไรเงี้ย ก็เป็น Google Search แหละ แต่เป็น search จากภาพนะฮะ ที่เราถ่ายนะ ออก นะครับ แล้วก็อันถัดมาเป็นรูปดาว เป็นรูปดาวก็เหมือนเดิมก็คือเป็นฟิลเตอร์นั่นเองนะครับ ฟิลเตอร์ต่างๆนะฮะ แล้วก็ AI ก็คือเป็น AI Camera ที่กล้องมันจะทำงานให้เรานะครับ มันจะเลือก สิ่งที่ดีที่สุดให้เรานั่นเอง ออก แล้วก็ HDR นะครับ HDR นี่มีอยู่ 3 อัน ก็คือ 1 คือแบบปิด ไม่เปิด ปิด HDR นะครับ แล้วก็อันที่ 2 เป็น HDR ที่เป็น AI นะครับ แล้วก็อันที่ 3 เป็น HDR ธรรมดา มันฉลาดนะ ออก ปิดนะฮะ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นโหมด Flash นะฮะ Flash ก็จะเป็น Flash Auto นะครับ แล้วก็เปิด Flash นะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออันสุดท้ายเป็นแฟลชอย่างเงี้ย นี่ เป็นไฟนะฮะ เป็นไฟค้างไว้นะครับ ปิด โอ้ สนุก สนุกนะ มาดู วิดีโอนะครับโอ้โหวิดีโอนี่ก็ ไม่แพ้กันนะฮะ เหมือนกันครับ ตัว 3 ขีดเนี่ย ตัววิดีโอก็จะเป็นขนาดของภาพนะ ก็จะมี 720p นะครับ มี 1080p 2 อันนะเป็นแบบ 30 เฟรมต่อวินาทีกับ 60 เฟรมต่อวินาทีนะครับ แล้วก็ 4K ที่ 30 เฟรมต่อวินาทีนะครับ เจ๋ง อ่ะ แล้วก็เป็นตัว setting นี่ยังไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะฮะ อันถัดมาก็คือ movie frame นะฮะ ก็จะคล้ายกัน มันก็จะเป็นจอแบบยาวๆ ฟึบลงมาเนี่ย ให้เป็นแบบแนว cinema movie นะฮะ แล้วก็ grid นะครับ ก็จะเหมือนกัน ก็จะมี grid ให้เลือกว่า เอาแบบไหนนะฮะ เนี่ย นี่ ปิดไว้ก็ได้ แล้วก็ macro นะครับ โหมด macro แล้วก็ อันสุดท้ายเป็นโหมด tracking ไอ้ tracking นี่น่าสนใจนะ เออ มันจะบอกวิธีมันอยู่ครับ เรา track เห็นว่าบอกว่า tap an object to keep it in focus while it's moving stay at least 3 meter away for best effect มันจะจับภาพตรงนั้นนะเวลาเราถ่ายภาพวิดีโอเคลื่อนไหวนะครับ ดาวก็เหมือนกันนะก็เป็น beauty นะครับ หน้าเนียนนั่นเอง แล้วก็ ปิด แล้วอัน กลมๆเนี่ยก็คือเป็น movie filter นะครับ จึ๊บจึ๊บ อันนี้มันจะบอกนะ มีเห็นตัว i ปะ ตัว i เนี่ยปุ๊บ มันจะบอกว่าเนี่ยฟิลเตอร์แต่ละอันเนี่ยให้ผลยังไง อย่าง BBP นะครับ Mystery Lime ใช่ไหม Tango Fantasy นะครับ Chamber Carmen นะครับ มันก็จะมีภาพตัวอย่างให้หมดเลยว่า แต่ละฟิลเตอร์เนี่ยจะให้ผลจะให้ภาพยังไงนะครับ อีนกนี่ร้องจังวะ อันถัดมานะครับก็จะเป็น นะ ไหม อ่ะอันถัดมานะครับ อ่ะเราออกอย่างนี้ก่อนอันถัดมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ กันสั่นนะครับ เนี่ยฮะขึ้นมา steady video นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็น flash นะฮะ ก็จะมีแค่เปิดกับปิด นี่คือเปิด นะครับ แล้วก็ปิด แล้วก็มาที่อันสุดท้ายนะครับ คือโหมด Pro นะฮะ โหมด Pro นี่ เห็นแล้ว Amazing มาก ข้างบนก็ไม่ต่างกันนะ ก็จะมีแถบตรงนี้ มาก็จะมีขนาดภาพนะฮะ อันนี้เป็นโหมดวิดีโอ โหมดภาพนิ่งก็จะเหมือนกันนะครับ นี่ก็จะมีข้างบนนะฮะ ก็จะเหมือนกัน มีขนาดของภาพให้เลือกนะครับ มีตั้งเวลาถ่ายนะครับ แต่นี่มี raw file นะ เห็นไหมตัว R นี่คือ raw file นะครับ แล้วก็เนี่ยฮะ มี raw file นะครับ มี grid นะครับ ก็เลือกได้นะครับ แล้วก็ มี focus peaking นะครับ เจ๋งไหม แล้วก็ มี Bird Mode เหมือนกันนะครับ มีครบเลย ที่น่าสนใจคือมี RAW file ให้นี่แหละ เจ๋งไหม เจ๋งมาก อ่ะ แล้วก็อันถัดมานะครับ เหมือนเดิมก็คือฟิลเตอร์นั่นเองนะครับเนี่ย อันที่เป็นกลมๆนะฮะก็เป็นฟิลเตอร์ให้เลือกนะครับ แล้วก็ 64 นี่ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้มันคือความละเอียดสูงสุดของมัน 64 เมกนั่นเองนะครับ แล้วก็อันถัดมานะครับจึ๊บอันนี้เป็นระบบวัดแสง เจ๋งไหม มันจะบอกเลยเป็น spot เห็นไหมเฉพาะจุดนะครับ อันนี้เป็น เฉลี่ยทั้งภาพนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเป็นเฉลี่ยหนักกลางเห็นปะเหมือนกล้องเลยนะ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นแฟลชนะครับ แฟลชก็จะมี auto นะฮะ แล้วก็มีเปิดแฟลชแล้วก็อันสุดท้ายก็เหมือนกันแฟลชที่เป็นไฟแบบนี้นะครับ เครื่องหมาย I นะครับ ก็คือ information มันก็จะบอก รายละเอียดให้เราว่า แต่ละฟังก์ชัน แต่ละตัวอักษรนะครับ ใช้งานยังไงเราเหลือข้างล่างนะ มาข้างล่างต่อ มาที่เลนส์นะฮะ เลนส์นะครับ นี่กดเลนส์ปุ๊บ มันจะให้เลือกเลย เห็นปะ เลนส์ wide นะครับ ultra wide แล้วก็เลนส์ macro นะครับ เลนส์ wide คือเลนส์ตัวหลักของมันนะครับ แล้วก็ EV นะครับ EV ก็จะเป็น ค่าแสงนะครับ under over พอดีนะครับ ก็เลือกตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็อันถัดมานะครับเป็น ISO ก็ สามารถตั้ง ISO ได้นะ ตั้งแต่ 50 นะฮะ ถึง 6,400 เหมือนกล้องเลย แล้วก็ S นะครับ S คือ Speed Shutter นะครับ นี่ เนี่ย ก็ได้ตั้งแต่ สูงสุด 1 ต่อ 4,000 นะฮะ โอ้อันนี้สว่างเกินแล้ว แล้วก็ช้าสุด 30 วิเห็นไหมขาวจั๊วะเลย ชึบชึบนี่เห็นไหม นี่ครับ ละเอียดนะ1 ต่อ 4 1 ต่อ 5 1 ต่อ 6 เนี่ย ไล่มาเรื่อยๆเลย ก็ช้าสุด 30 วิ เยอะนะ เพิ่งรู้นะเนี่ย <laughs> แล้วก็ตัว F นะครับ F ก็คือโฟกัสนะครับ ก็ใกล้สุดกับไกลสุด F เนี่ยแนะนำให้ตั้ง auto ไว้ ถ้าเราไม่ได้ถ่ายแบบ เฉพาะเจาะจงจริงๆนะ แนะนำให้ auto ไว้ แล้วก็ white balance นะครับ WB ก็ อันนี้ตั้งค่าเองก็จะเป็นองศาเคลวินให้นะครับ ว่าจะใช้กี่เคลวินนะครับ แล้วก็เป็นแบบอัตโนมัตินะ ก็จะมีเมฆนะครับ cloudy มี fluorescent มี daylight tungsten นะครับ แล้วก็ auto นะฮะ เหมือนกล้องถ่ายรูปเลย คร่าวๆของวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ลองเปิดเข้าไปดูนะฮะในโหมดของการถ่ายภาพนี่มันมีอะไรให้เล่นแบบเยอะมาก เดี๋ยวคราวหน้านะครับ พี่จะมาลงลึกในแต่ละอันว่าแต่ละอันมันเป็นยังไงนะฮะ จะเลือกอันที่น่าสนใจน่าสนใจมาทดลองให้ดูก่อนนะครับ ส่วนที่เหลือถ้าใครมีคำถามนะสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวพี่จะเข้ามาตอบนะครับ แล้วก็ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ